ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคไทยสร้างไทยจำนวนหนึ่งท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกนวีสืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมขออนุญาตเสนอ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสุภาพรสลับศรี ขอเสนอท่านถากรตันติ
รายชื่อกรรมาธิการในสัดของพรรค
นะคะเป็น
ไทยสร้างไทยคุณชัชวาลแพทยาไทยขอผู้รับรองด้วยครับ
สัดส่วน ของกรรมาธิ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เอ่อพรรคไทย มีเสนอสองท่านพร้อมกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตท่านประธานครับ
พรรค พรรคไทยสร้างไทยนะครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้แจงให้ฟังครับท่านประธาน
อ่าตอนนี้มี
อ่าครับตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นะครับตอนนี้กระบวนการเนี่ยท่านท่านกนวีเนี่ยได้เสนอชื่อท่านชัชวาลแพทยาไทยและมีผู้รับรองถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ที่ผมจะแจ้งเพิ่มเติมเนี่ยก็คือทางวิปฝ่ายค้านได้หารือกันแล้วนะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้ท่านกนวีเป็นผู้เสนอชื่อของกรรมาธิการของสัดส่วนของไทยสร้างไทยนะครับแล้วผมเองก็ได้รับจดหมายจากกรรมการบริหารของพรรคไทยสร้างไทยนะครับว่าพรรคไทยสร้างไทยมีมติให้ท่านชัชวาลแพทยาไทยเป็นกรรมาธิการงบประมาณหกเก้าครับท่านประธานขอบคุณครับ
มีมีมีปัญหา เมื่อเมื่อสักครู่เสนอพร้อมกันสองสองท่านทีนี้ ตกลงยังไงดีครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับเมื่อสักครู่ท่านกนวีเสนอท่านชัชวาลแพทยาไทยและมีผู้รับรองถูกต้องนะครับอีกท่านผมไม่ทราบว่าใครแต่ยังไม่ครบกระบวนการแล้วก็ยังไม่มีผู้รับรองครับท่านประธานขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นี้มี มีเสียงผู้หญิงตรงไหน
เอ่อ ดิฉันเองค่ะสุภาพรสลับศรีนะคะ
เอ๊ยยังไงดี
ขอเสนอ ขอเสนอชื่อท่านถากรนะคะตันตสิทธิ์นะคะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
กรรมการ กรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคไทยสร้างไทยค่ะ
เดี๋ยว
ขอผู้รับรองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ คือคือ ผมว่า ผมว่าคุยกันดีกว่าไหมครับ ท่านวิปช่วย ช่วยช่วยคุยกันหน่อยครับวิป วิปครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมผมเข้าใจว่าทางสภาเองเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อาจจะต้องนำไปสู่การลงมตินะครับแต่ผมก็จะแจ้งเพื่อนสมาชิกทุกพรรคให้ทราบนะครับว่าผมมีหนังสือจากกรรมการบริหารพรรคไทยสร้างไทยเรียบร้อยแล้วว่าทางพรรคไทยสร้างไทยทางกรรมการบริหารมีมติให้ท่านชัชวาลแพทยาไทยเป็นกรรมาธิการงบประมาณครับถ้าทางผู้เสนอเนี่ยผู้เสนออีกท่านหนึ่งเนี่ยจะยืนยันให้ลงมติก็ ก็ลองลงมติดูก็ได้ครับ
ท่านท่านประธานครับ
ถ้างั้นต้องลงมติ ครับ
ท่านประธานครับ
เชิญครับ เชิญครับ
ผมผมกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ อรรถกรศิริลัทธยากรพรรคกล้าธรรมสสจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะคนกลางแล้วกันนะครับผมเรียนท่านประธานและที่ประชุมอย่างนี้ครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ดูงงๆอยู่นะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าตอนนี้ภายในพรรคที่เสนอเนี่ย นะครับก็น่าจะมีความเห็นไม่ตรงกันนะครับซึ่ง ฝ่ายหนึ่งนะครับก็เสนอ บุคคลท่านหนึ่งเป็นกรรมาธิการวิสามัญจาก คนเสนอเนี่ยอยู่อีกพรรคหนึ่ง นะครับส่วน ส่วนอีกอีกท่านหนึ่งก็อยู่พรรคไทยสร้างไทยก็เสนอเพื่อนสมาชิกที่เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยสร้างไทยเป็นกรรมาธิการเหมือนกัน ดังนั้นเองเนี่ยมันก็เลยงงๆอยู่นะครับก็ผมผมคิดว่า เรื่องนี้ท่านประธานก็อาจจะต้องใช้เวลาในการหาทางออกให้พวกเราในฐานะสมาชิกนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ละว่าใครที่มีความเหมาะสมแต่ว่าผู้ถูกเสนอชื่อทั้งสองท่านเนี่ยอยู่พรรคไทยสร้างไทยทั้งคู่นะครับก็เมื่อสักครู่นี้ผมผมเรียนยืนยันว่าทั้งสองท่านที่เป็นผู้เสนอเนี่ยนั่นก็คือท่านกนวีท่านหนึ่งขออนุญาตเอ่ยนามท่านแล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยก็ได้เสนอชื่อแล้วก็ได้รับการรับรองถูกต้องจากสมาชิกทั้งสองฝั่งนะครับทีนี้ก็คงจะเป็นภาระของท่านประธานนะครับซึ่งก็คงจะต้องใช้เวลาถกเถียงกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้กระบวนการในการตัดสินใจนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับจึงขอแนะนำเรียนท่านประธานเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านประกรณ์วุฒิครับ
ครับผมประกรณ์วุฒินะครับประธานวิปฝ่ายค้านนะครับจริงๆเรามากันจนจบแล้วนะครับแล้วก็ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยดีนะครับผมขอแบบนี้ได้ไหมครับคือผมคิดว่าหนังสือจากพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางสภานี้โดยตรงแต่ผมขอวิงวอนนะครับไปถึงท่านถากรนะครับว่าขอให้ท่านในฐานะที่ท่านตอนนี้เนี่ยยังเป็นสมาชิกของพรรคไทยสร้างไทยอยู่เนี่ยขอให้ท่านเคารพมติของกรรมการบริหารของพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็ถอนการเสนอชื่อตนเองเพื่อให้สภานี้เดินหน้าต่อได้นะครับขอบคุณครับ
ท่านประธานนิดเดียวครับ
เชิญครับเชิญ
ขอบพระคุณครับกับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมอรรถกรนะครับก็ยืนยันว่าเป็นคนกลาง นะครับก็เอาพูดกันตรงๆพรรคไทยสร้างไทยตอนนี้เขาเขามีฝั่งหนึ่งห้าคนอีกฝั่งหนึ่งคนเดียวนะครับและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจว่ากระบวนการในสภาของเราเนี่ยอย่างพรรคผมพรรคกล้าธรรมเนี่ยจะเสนอใครเป็นกรรมาธิการเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องได้หนังสือ รองรับจากหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคนะครับก็ คือคือคือผมผมพยายามให้ทั้งคู่ได้มีโอกาสได้มีสิทธิ์เป็นกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณทั้งคู่นะครับแต่ว่าเราก็ต้องเลือกว่าใครที่มีความเหมาะสมกว่าก็ต้องขอโทษพี่เอิร์ธด้วยที่ผมอาจจะเห็นไม่เหมือนกับท่านประธานวิปฝ่ายค้านครับขอบพระคุณครับ
เชิญครับเชิญ
ท่านท่านประธานครับผมว่ามันเจ็ดสิบสองและเจ็ดสิบสามมาแล้วอย่าให้ไปไกลกว่านี้เลยนะครับผมว่า แล้วเพื่อนสมาชิกน่าจะกลับเยอะนะครับถ้าพวกผมไม่แสดงตนเนี่ยมันจะตั้งกรรมาธิการไม่เสร็จนะครับท่านประธาน ผมขอวิงวอนได้ไหมครับ
คือมันจริงๆเป็นเรื่องภายในของพรรคเนาะ
ท่านท่านท่านประธานครับ ขออนุญาตนะครับผมถูกพาดพิงครับท่านประธานครับ
เชิญครับท่าน
ครับ
เชิญครับ
ครับ ขออนุญาตท่านประธานอย่างนี้ครับผมถากรตันสิทธิ์นะครับ ไทยสร้างไทยนะครับผมขออนุญาตท่านประธานว่า แนวทางปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยคนที่จะเสนอชื่อบุคคลเป็นกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยก็คือพรรคของตนเองเป็นคนเสนอ ไม่ใช่พรรคคนอื่นเป็นคนเสนอชื่อถูกไหมครับณวันนี้พรรคไทยสร้างไทยเอง เสนอชื่อผมแต่ พรรคอื่นเป็นคนเสนอชื่อสมาชิกของพรรคไทยสร้างไทยเป็น ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยว่าพรรคไทยสร้างไทยจะเสนอชื่อของตนเองเป็นหรือให้พรรคอื่นเป็นคนเสนอชื่อถ้าอย่างนั้นก็คือที่เสนอมา ผมจะได้เสนอชื่อคนอื่น ได้สวนได้ทั้งหมด ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับตามข้อบังคับครับท่านประธานครับ
ครับคือ
ท่านประธานครับ
คือใครใครเสนอก็ได้นะครับ ใครใครจะเสนอก็ได้มีผู้รับรอง
ในข้อบังคับบอกว่าสมาชิกเป็นผู้เสนอแต่ไม่ได้บอกว่าใช่ครับสมาชิกใครเสนอก็ได้ใช่ครับท่านข้อเก้าสิบหนึ่ง
อืม ครับ ครับทำยังไงกันดีครับ ไปคุยกันได้ไหม เอาช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อย